สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาต่อกันในข้อที่สอง คลิปที่สองนะครับ ในแบบฝึกหัดที่ สองจุดเก้า นะครับ การบวกลบคูณหารระคนเศษส่วนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันเหมือนเดิมครับ นักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปนะครับ และที่สำคัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับ อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีทำนะครับ โจทย์ว่ายังไง โจทย์บอกว่าเศษ ยี่สิบเก้า ส่วน สามสิบหก นะครับ หารด้วยวงเล็บเศษ สี่ ส่วน ห้า บวกกับเศษ สิบเอ็ด ส่วน แปด นะครับ วงเล็บปิด คูณด้วยเศษ ยี่สิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบ นะครับ อ่า ข้อนี้มีวิธีหาร มีบวก แล้วก็มีคูณนะครับ แต่ว่ามีวงเล็บเข้ามา ถ้ามีวงเล็บเข้ามาคือเราต้องทำในวงเล็บก่อนนะครับ อ่า ก็จะได้เศษ ยี่สิบเก้า ส่วน สามสิบหก อ่า เรายังคงไว้นะครับ หาร อ่า ทีนี้เรามาดูในวงเล็บ เราจะทำในวงเล็บก่อนนะครับ ในวงเล็บเป็นวิธีบวก อ่า จะบวกกับจะลบกันได้ตัวส่วนต้องเป็นยังไงครับ อ่า ตัวส่วนต้องเท่ากันนะครับ เราก็ทำตัวส่วนให้เท่ากัน อ่า โดยนำตัวส่วนมาหาคอรนอนะครับ อ่า แต่ว่า ห้า กับ แปด เนี่ย ห้า กับ แปด นะครับ ดูแล้วไม่มีจำนวนนับใดสามารถหารได้ลงตัวใช่ไหมครับ อ่า เราก็จับคูณกันก็คือเท่ากับ สี่สิบ แสดงว่าในวงเล็บเราต้องทำตัวส่วนให้เป็น สี่สิบ ใช่ไหมครับ อ่า ก็จะได้เศษ สี่ ส่วน ห้า นะครับ หาตัวมาคูณเพื่อให้ตัวส่วนเป็น สี่สิบ อ่า นักเรียนก็ต้องเอา แปด มาคูณตัวส่วนใช่ไหมครับ เราก็ต้องคูณตัวเศษด้วยนะครับ บวกกับเศษ สิบเอ็ด ส่วนด้วย แปด อ่า แปด เราก็ต้องหาตัวมาคูณเพื่อให้เป็น สี่สิบ ก็ต้องเป็น ห้า ใช่ไหมครับ อ่า นะครับ ก็วงเล็บปิด ห้า คูณตัวส่วนแล้วก็คูณตัวเศษด้วยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คูณกับเศษ ยี่สิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบ อ่า ตามโจทย์เลยนะครับ อ่า เรามาดูต่อนะครับ เศษ ยี่สิบเก้า ส่วน สามสิบหก อ่า นักเรียนยังไม่ทำอะไรมัน ดึงลงมานะครับ หาร อ่า หาร เราก็เอามาไว้เหมือนเดิมนะครับ อ่า ขอเขียนใหม่ก่อน ชึบ อ่า หารดึงมาไว้เหมือนเดิม ทีนี้ในวงเล็บครับ อ่า เราก็ แปด คูณ สี่ แปด สี่ สามสิบสอง ก็จะเป็นเศษ สามสิบสอง ส่วน สี่สิบ อ่า บวกกับ เศษห้าสิบห้าส่วนด้วยสี่สิบใช่ไหมครับสิบเอ็ดคูณห้าก็ได้ห้าสิบห้า วงเล็บปิดอ่าคูณด้วยเศษยี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบเราก็ดึงมาเหมือนเดิมเพราะเรายังไม่ทำอะไรนะครับ อ่าบรรทัดต่อมาเศษยี่สิบเก้าส่วนด้วยสามสิบหกดึงลงมาเหมือนเดิมนะครับหารทีนี้ในวงเล็บตัวส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมครับเราก็นำตัวเศษบวกกันได้เลยนะครับสามสิบสองบวกกับห้าสิบห้าก็จะเป็น เศษแปดสิบเจ็ดส่วนด้วยสี่สิบนะครับ แล้วก็คูณเศษยี่สิบเจ็ดส่วนด้วยยี่สิบอ่านะครับทีนี้ก็จะเหลืออยู่หารกับคูณหารกับคูณเกิดพร้อมกันนะครับทำจากทางด้านซ้ายมาขวาเพราะฉะนั้นเราต้องทำ หารก่อนนะครับก็จะได้เท่ากับ เศษยี่สิบเก้าส่วนด้วยสามสิบหกนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนจากหารเป็น คูณนะครับพอเปลี่ยนจากหารเป็นคูณเราต้องกลับส่วนเป็นเศษจากส่วนสี่สิบก็จะเป็นเศษสี่สิบส่วนด้วย แปดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็คูณด้วยยี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบเราก็เอามาเหมือนเดิมเราจะทำตัว ทางซ้ายมือก่อนใช่ไหมครับอ่าทีนี้ก่อนที่เราจะคูณนะครับเราต้องดูว่ามันตัดทอนได้ไหมอ่าก็คือเอาตัวเศษคูณตัวเศษก็คือยี่สิบเก้าคูณสี่สิบนะครับ ส่วนด้วยสามสิบหกคูณด้วยแปดสิบเจ็ดอ่า ข้างหลังก็ดึงลงมาเหมือนเดิมนะครับยี่สิบเจ็ดคูณยี่สิบ นะครับต่อมาเราก็ดูว่าตัดทอนได้ไหมอ่า อุ้มดูแล้วน่าจะตัดทอนได้ไหมครับอ่าสี่สิบกับสามสิบหก สี่สิบกับสามสิบหกตัดได้ใช่ไหมครับ อ่าสี่สิบกับสามสิบหกตัดได้ ก็คือเอาอะไรครับ เอาสี่ได้ไหม อ่า หกห้าสี่สิบเป็นสี่สิบอ่าสี่อะไรได้สามสิบหก อ่าสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองใช่ไหมครับสี่เก้าสามสิบหกเห็นไหมครับเอาสี่ตัดได้เลย สี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็น สี่สิบนะครับ ตัวนี้ตัดได้อีกครับยี่สิบเก้ากับ แปดสิบเจ็ดตัดได้ไหมยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าตัดได้นี่ใช่ไหมครับ ยี่สิบเก้าหนึ่งเป็นยี่สิบเก้าอ่า ยี่สิบเก้าสาม อ่ายี่สิบเก้าคูณสาม เป็นแปดสิบเจ็ดอ่าเห็นไหมครับตัดได้นะครับ ตัดได้อีกไหมครับตัดไม่ได้แล้วนะครับก็จะเหลือเป็น หนึ่งคูณกับสิบก็จะได้เศษสิบส่วน เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอเขียนเลขสิบให้มันชัดเจน บางทีคิดเลขไปครูอุ้มก็เริ่มจะเบลอแล้วนะ แต่ก็พอไปได้นะครับ ก็เหลือเศษสิบส่วนยี่สิบเจ็ด คูณกับอะไรครับ คูณกับเศษยี่สิบเจ็ดส่วนด้วยยี่สิบนะครับ เหมือนเดิมครับ อ่า เราเอาตัวเศษคูณตัวเศษนะครับ ตัวเศษก็คือสิบคูณกับยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับ สิบคูณกับยี่สิบเจ็ด อ่า ส่วนด้วยเศษยี่สิบเจ็ดคูณกับเศษส่วนยี่สิบ อ่า เศษสิบส่วนยี่สิบเจ็ดคูณกับเศษยี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบ อ่า เหมือนเดิมครับ ก่อนที่จะคูณ อ่า ตัดทอนได้เราก็ตัดทอน มาดูซิ อ่า ยี่สิบเจ็ด ตัดกับยี่สิบเจ็ดได้เลยนะครับ ยี่สิบเจ็ด หนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด หนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ด ทีนี้สิบกับยี่สิบก็เอาสิบตัดได้เลยใช่ไหมครับ สิบ หนึ่งเป็นสิบ สิบสองเป็นยี่สิบนะครับ ข้างบนตัวเศษก็จะเหลือแค่หนึ่งคูณกับหนึ่ง อ่า ก็ได้เป็นหนึ่งนะครับ ข้างล่างเหลือหนึ่งคูณกับสองก็ได้เป็นสอง อ่า เราก็ตอบได้เลยครับ คราวนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ ก็ตอบนะครับ เศษหนึ่ง ส่วนสอง ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับข้อที่สองนะครับ อ่า นักเรียนก็ต้องฝึกทำบ่อยๆนะครับ อย่าลอกแต่เฉลยของครูอุ้มนะ อ่า นะครับ ฝึกทำบ่อยๆจะได้เก่งๆนะครับ อ่า ชึบ อ่า ขอกระแดงขีดเส้นใต้ให้ดูสวยงามก่อน ชึบ อ่า ต่อไปก็เป็นข้อที่สามนะครับ อ่า ข้อที่สามครูขอก็ขอตัดเป็นอีกหนึ่งคลิปเป็นคลิปที่สามนะครับ เพื่อจะไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับ ฝากนักเรียนติดตามคลิปที่สามด้วยนะครับ สวัสดีครับ